สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้อ่ะเจอ FC เมื่อวานก็เจอกันเนาะ เมื่อวานเจอพี่ไหม
ครับ
อ๋อเมื่อวานไม่เจอ
ครับ แต่ไม่ได้รีวิวครับพอดีผมมานี่ก่อน
เมื่อ อ๋อมา อ๋อมานี่ก่อน โอ้ยกี่ตันนี่ใส่นี่ แปดไหมเนี่ย
ครับ
ประมาณเจ็ดแปดตันนี่ โอ้ใส่เต็มกล่องเลย เมากี่แสนนั่นนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้เฉพาะอยู่นี่ก็กินบ่อนิ่มๆแล้วเนาะ ถือว่าได้ อ่าโอเค ไปขึ้นรถ เดี๋ยวพี่จะถ่ายล้มต้นไม้นะ ให้เขาล้มดู นี่ FC แฟนพันธุ์แท้ครับแฟนพันธุ์แท้ <laughs> อ่า จัดเต็มเลยครับนี่โอ้ จะออกตัวได้ไหมนี่ ตัวนี้เครื่อง ใส่หัวฟุตโซ่พี่น้องแต่ว่าเครื่องนี่เป็นร้อยแปดห้า นะครับ เอช โอ เจ็ด ซี โอ้ดูดิจัดจัดเต็มสูบเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะ แต่งสโลปฟุตบอลครับฟุตบอลแม่มาฟุตบอลให้เพื่อนผมเองนะครับ ฟุตบอลให้เพื่อนชาติ เจริญทรัพย์นี่เอง เป็นเพื่อนกันครับมาคุยมาเจอมาเจอน้องสาวน้องสาวเพื่อน นะครับ บอนี่หนึ่งหมื่นไอ้บอนั่นจักหมื่นล่ะ บอนั่นจักหมื่น อ๋อหมื่นหมื่นแล้วก็ไอ้นั่นสามหมื่นนี่ สามหมื่นสองเป็นห้าหมื่นเนาะ อ๋อ เดี๋ยวดูตามไปดูฟุตโซ่หน่อย ฟุตโซ่ไฟเตอร์ครับ FC พันแท้เลยแฟนพันแท้ เมื่อกี้ลงมาจับมือกันแล้วครับ โอ้ แต่เครื่องเป็นเครื่องฮีโน่ครับ โอ้เบรกเลยครับงานนี้ บอกว่าใส่เยอะๆเอา ไปให้ได้นะไปให้ได้นะ โอ้ต้องวิ่งอ้อมครับ โอเคครับผ่าน
ก็ไปกลับบ้านดอกมันโดน
โอเคพี่น้องเจอเจอน้องสาวเพื่อน น้องสาวเพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน เพิ่งมาเจอกันวันนี้นี่ อันนี้จ้างหนึ่งหมื่นนั่นนี่ขุดบ่อนี่พี่น้องนะขยายมาถึงนี่เลย โอ้น่าจะขุดอีกประมาณนู้นแล้ว กลางคืนเขาขุดบ่
เดี๋ยวเย็นๆเข้าก็พักแล้ว
อ๋อก็พักบ่ โอ้ยอยู่ลึกอยู่ในหลืบโพดเว้ยทุ่งนาก็ได้
อยู่ในหลืบเด้
อยู่ในหลืบอู้ อันปลานี่สูบแล้ววะเนี่ย
ถูกแล้ว
อ้าวได้ได้หลายบ่
ได้เทอร์โบใหญ่ทำนี่แหละ
โอ
หลาย้อยู่ พอได้แบ่งพี่น้องกินนะ
อืม อ๋อ เดี๋ยวสงกรานต์ในอ่างมานี่
มาไหมจะไปหาเด้ก็หมอ
อ๋อสิไปสิไป
เขามาปีใหม่แล้วเด้
โทษเด้อ
จ้าจ้าก็
สิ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 ไปยามกันบ่
จ้า
อ๋อเขามาปีใหม่
ไปทะเลเขา
โอ้อยู่ไกลทะเล มันก็บ่ไกลเด้มันอยู่ เป็นผู้จัดการใหญ่หรือบ่
ผู้จัดการเป็นไฟแล้ว
โอ้เป็นฝ่ายเลยเหรอ
จ้า
โอ้ เงินเดือนน่าจะ ห้าหกหมื่นนะมั้ง
จ้า
นั่งอยู่ห้องคอมเนาะ
ไปใจเขาก็ ไปใจร้ายคือกัน
ยกบ้านอยู่นี่บ่
เขาปลูกบ้านอยู่นี่ละ
อ๋อ
ไปไปเฝ้าให้
เอ่ออยู่หันอยู่หันอยู่กับฟาร์มเนาะ
จ้า
ที่พักบริษัทเนาะ
จ้า
นะครับบังเอิญเพื่อนเขาเป็นผู้จัดการฝ่าย อยู่ที่ของซีพีอะเนาะซีพีบ่ ฟาร์มไก่ซีพีบ่
ก็
เป็นอ๋อ
เกิด
เทิร์นบ่ อืม ก็ ว่ากันไป บ้านหลังใหญ่แค่นี้
บ้านเก่าแก่
หลังบักเอฟนะบ้าน
ไปต่อเติม
อ๋อบ้านผู้เฒ่าผู้เฒ่าให้บ่
จ้าบ้านเก่า
อืม เจ้าไปอยู่กับผัว
เขาก็อยู่ข้างๆกันนั่นละ
อ๋ออยู่ข้างๆกัน
ได้อยู่สองหลังได้แต่เนี่ยเนี่ยมันมีคนอยู่หรอก
อ๋อ ก็เฝ้าให้โดนๆเดี๋ยว
เรียน
เดี๋ยวเกษียณมาเนาะห้าสิบห้า
<laughs>
ตอนนี้มันสี่อีกสิบปี
สิบปี
ประมาณสิบ
ลูกเรียนจบพอดีเนาะ
อ่าสิบปีสิบเอ็ดสิบสองปีพอแล้ว ว่าไปพี่น้องนะ นี่ครับดูไปแล้วก็เจอบังเอิญก็มารีวิวเจอ น้องสาวเพื่อนน้องสาวเพื่อนนะครับสมัยเรียนด้วยกัน เลยทักทายกันหน่อย บอกโอ้ยไม่บอกชาติ เจริญทรัพย์เลยนี่ มาหลอกหน้านี่ แล้วก็ขุดสระตั้งห้าหมื่นน้องๆเสียดายมากเลย เดี๋ยวต้องโทรไปฮะเดี๋ยวต้องโทรไปหาเพื่อนและด่าเพื่อนหน่อย เออมีงานโตไม่บอกกันนะอ่า เสียดายเสียดาย
ไม่ได้ไปรับถามเองเด้ปีก่อน
อ่า อืมที่ช่วงนี้ก็ไม่ทักทะไม่ทักไลน์กลุ่มมาเลย บอกมีงานให้ทำขุดสระให้หน่อย เลย
ทั้งลอกทั้งนี่ เป็นแสนแล้วมั้งทั้งลอกหน้าดินอีกอ่ะ
ลอกลอก ลอกฟรีตัว
ลอกฟรีแล้วให้เพิ่นฟรีเลยแล้ว
อ่าลอกฟรี แต่ผมผมให้ตังค์นะ
นั่นแล้วก็
ผมให้เที่ยวละสิบบาทนะ
จ้ะ นี่ก็ขอเพิ่น
ไม่มี ต้องขอด้วย
ขอเพิ่นลงนี่คือกัน
อ่า
ทดแทนไง
อ่าใช่ถ้าพันเที่ยวก็หมื่นเอ้ยเออหมื่นเนาะ คุณได้สิบเนาะ จะพันเที่ยวแล้วเนี่ย ก็
ใช่
ก็สิได้เงินหมื่นเนี่ยโพนนี่ตีฟรีเลยนี่
จ้ะ
นี่ อุตส่าห์โอ้เสียดายเสียดายไม่เป็นไร ถ้าโอกาสหน้าก็ใช้บริการแล้วกันเดี๋ยวจะมาทำให้
หลอกจังใดหรอหมดแล้ว
เอาเพื่อที่ขุดสาอีก ขุดยังเบิด ขุดเลี้ยงปลาเลยเลี้ยงปลาขาย อ่ะดูไปชมไปหน่อยเอ๊ะเขาว่า อันลำต้นไม้ออกนะจะดูหน่อยจะโชว์หน่อยพี่น้องนะ จะได้ดูกันหน่อย โอ้หกเจ็ดนาทีแล้วครับคุยไปคุยมา ตัวนี้บ่อนี้หนึ่งหมื่นครับ หนึ่งหมื่นบาทก็ ขุดตั้งแต่เที่ยงบ่ โอ้เที่ยงมันสามชั่วโมงแล้วนี่ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยเนาะ อ๋อปลูกไปเรื่อยๆครับไม่ซีเรียส นี่ครับ สูบปลาออกแล้ว แล้วสิเปิดน้ำลงบ่
จ้ะ
มีเอียนนี่นี่
ได้แล้ว
ฮะ
อยู่ในนั้นได้แล้ว
จะโตล่ะ
ได้กบสองตัวได้เอียนตัวหนึ่งได้ปลาคอตัวหนึ่ง
บ่อันหรือบ่นี่
บ่อนี่
อ๋อ
บ่อนี่ได้เอียน
อืม
กับกบ
อ่า แล้วมันมีใครวะ มันมีเพื่อนอยู่น้องเอียนหลายคนอยู่ รุ่นรุ่นน่ะ
มันมีแบบของเย็น พี่ดวง
ไอ้ดวงไปเป็นผู้จัดการโรงแรมแล้วมั้ง
ดวงดาว
อ่า เป็นเป็นผู้ ผู้จัดการโรงแรมอยู่กรุงเทพมั้ง
พี่อยู่ไสเลยมาทายฮอดเนี่ย
นี่ผมอยู่นี่เองบ้านกวดอยู่โตโยต้าเนี่ย
เอา
อ๋อช่างลินจำได้
นั่งลิ้น
ช่างลินที่ขาย ก็ช่างลินกับพี่ชายผมเป็นเพื่อนกัน
อ้าว
ผมก็ ผมกับน้องวิชิตไง รู้จักป่ะ
น้องชิดไหน
อ่าน้องชาย
ชิดไหน
ชิดทำอ้อยนะชิดตะยงอ่ะ
อ๋อน้องชิดเนี่ย
อ่าชิดนี่ก็เสียยงมันบ่รู้จัก เสียยงเฮ็ดอ้อยรู้จักเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเมียยวน
เป็นลูกชายเพิ่นเตะ
ฮะ
เป็นลูกชายเพิ่น
น้องชาย ชัยชิดชาติ เจี๊ยบ
ว่าเป็นเป็นเป็นลูกชายตะโยงเตะ
บอ <laughs> ตะยงเป็นมูไอ้ชิด
เด้
ไอ้ชิดเป็นอ้ายผม เพิ่นก็ไปรับคนงานน้องเย็นดูตัว
จ้ะ
อ่า ทีนี้ทำอ้อย ทำอ้อยประมาณ สามพัน ตันมั้งทีนี้
เป็นเมียใหม่ไป
ยังอยู่ ยัง ยังคิดหนักอยู่
เดี๋ยว ตั้งใจ
จะทำใจหนัง
ตั้งใจแก่ใจ
โซเลอยู่หันแล้ว
เออคนอาจจะมีเร็วๆเนาะคือลูกเต่าไง
เพิ่นเพิ่นยังคิดฮอดอยู่ทำใจอยู่
เออ
เดี๋ยวว่าเฮ็ดเฮ็ดอ้อยเฮ็ดหยังเสร็จก่อน
บางคนเขายังสิคือเอาเลย
บ่ครับบ่เลย ว่ามัวแต่เฮ็ดงานอยู่
โสดคนกัน
โสดตัวเนาะม่วนเนาะ
จ้ะ
ที่ไปไสก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้ไหม <laughs> แม่นบ่
แม่
อ่าว่ากันไปน้องอาจจะคุยภาษาข้าวเหนียวหน่อยนะ ไม่เจอเจอน้องสาวเพื่อนก็คุยกันหน่อย โอ้นี่แต่งครับสองร้อยรุ่นห้าเนี่ยพิมพ์นิยมเลย โอ้ memory เต็มครับพี่น้องนะสิบนาที เต็มครับตอนนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์ต้องขอจบด้วย Komatsu PC สองร้อยรุ่นห้าครับหาดูยาก ขุดสระด้วยแล้วขุดดินด้วยครับ ตัวนี้เหมาหนึ่งหมื่น memory เต็มเวลาหมดหมดเวลาครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
บอกไปแล้วว่าแต่ตัวต้นลงไปแล้วเดียว มีคนนั่นหลายบ่ล่ะคนแค่หลายบ่ล่ะ